คุณนเจน คุณนเจนคุณนเจนคุณนเจนครับลุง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  ปวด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  ปวดข้อเท้าเวลาเดินตอกแตกตอกแตก เดินขย่องขย่ง เดินขยอกขยะ มันช่างรำคาญเหลือเกินเจ็บก็เจ็บแต่ร้องโอยก็ยังกระไรอยู่ ก็รำคาญอยากจะหายจังเลยโอ้โห เป็นความต้องการของลุงอยากจะให้ท่านหายอยากจะให้ท่าน เดินได้อย่างโหงสง่างามเลยนะครับ ฟัง ไม่มีอะไรมากมายเลยกับลุงนี่มัน very easy จริงนะนั่นเอาละนั่งเก้าอี้ธรรมดาครับผม หัวเข่านี่สำคัญนะจับลูกสะบ้าหัวเข่าคลอนตึกคลอนนะอยู่กับที่เนี่ยแล้วก็เคาะหน้าขาเบาๆเล่นดนตรี1 2 3 4 5แกล้งเซ่อไปเรื่อยๆงอเข่าเหยียดขาแล้วก็เกร็งน่องนะโดยการง้างฝ่าเท้าขึ้นมาเหมือนเย็บจักรนะแค่นี้เองทำไปแค่นี้เองงอเข่าเหยียดขางอเข่าเหยียดขาอย่าลืมหายใจนะครับหายใจปื๊ดกลั้นนานๆฟังเสียงให้สุดครับผม แล้วก็ฟังหลายๆรอบเห็นไหม ทำเช้ากลางวันเย็น แค่นี้เองรับรองเชื่อขนมแม่ยายกินได้เลย very easy for me สบายจากหนักเป็นเบาจากเบาหายและหายแบบถาวรเลยครับนะยินดีด้วยครับที่ ช่วยตัวเองให้ได้ตามแนวทางของลุงที่แนะนำจบข่าวนะครับ
จัดแปลกไหมพี่ยาม พี่ยาม400,000มาครับ พี่ยามถามว่าลุงอะ record หรือว่าสด
ลุงก็ไม่ทราบครับเพราะหลังบ้านเขาหน่วนหลังบ้านคือคนที่คอมเมนต์นะฮะเขาสั่งลุงมานะครับ ลุง ให้ความสำคัญคนที่ติดตามและอุตส่าห์พิมพ์คอมเมนต์ นะถามอะไรตอบหน่อย นั่นนะ แน่นอนลุงทำตามออเดอร์คนที่เข้าหลังบ้านนะครับ
พร้อมครับ And action
ไป คุณเจ เวิร์นนะ เจเวิร์น โอเคพอเราได้ลุงขาลุงขาเฮ้ย เขามีแต่พี่ขาพี่ขาไม่ใช่เหรอทุกวันนี้ในตลาดสดตัดได้หน้าจอนะฮะ นะยังไม่พอนะยังมีต่ออีกนะ